เอาพ่อใหญ่เหี่ยวยายคองไปไสนี่คือเห็นนั่งอยู่ผู้เดียว
โอ้เจ้าของมันอยู่ในบ้านหมดละ
โอ
มันไปอีหยังเดี๋ยวนี้
้ ว่าเสียวสบู่มาให้เราแหมเออเรามาให้แน่เราอาบน้ำอยู่ติหรือจังไดคือเป็นเงียบๆเอาเจ้าเฮ็ดอีหยังหั่น
อาบน้ำอยู่ โอ้เล่นเฟซนี่ล่ะ
โอ้คือเก่งแท้เล่นเฟซเบิ่งแต่ซ่องยายคองเบิ่งซ่องข่อยนำอยู่บ่ เอาคือบ่กดไลค์กดแชร์ให้ข่อยนำแน่
ว้ายจะให้กดให้ยังไงเบิ่งมันโพดแน่มันจะด่าผัว มันคนผิดกันก็จะกดถือใจอยู่บ่
แม่นอยู่บ่ ข่อยคือบ่ได้โพสต์ดูนะ
ซุมือ
ติ เอายายคองออกมาเถอะ เป็นหยัง มาเถอะมาเถอะ